we <laughs> 啊！

สี่กทางมันต่อ้วยตัวนี้ถ้าชัวร์ไม่ไดชุดบัสี่ันบ้าถ้ากอยเนนีเราไีุสิัซอนองขซอยเพื่อนราเต็แปเ